ใจใจสิขาด
แม่น้อยต้องหันมาทางนี้จะได้เห็นอืม
หายให้หนูหน่อย
หนูเห็นย่าไหมล่ะ
จ้า
ถ่ายให้หนูหน่อยบอก
รัดผมหลานหนูเนี่ยรัดแบบเมื่อวานนี้ไปนะ
อันนี้เราต้องปฏิเสธใช่ไหม
รัดแบบนั้น
ปฏิเสธค่ะป้าปฏิเสธ
ดูแล้วเหมือนมันจะตึงไง
อ่า
ก็มัดผมให้แน่นนะแจกใคร
บ่ตึงแม่
ไม่
เป็นคน
บ่ตึงบ่ตึง
ไม่ไม่ไม่
บ่แน่นจ้าบ่
บ่ตึง
ไม่ไม่แน่น
แน่น
มันคือจังแหน่นที่ซื้อบางที่น่ะ
อืม
แต่ว่าบ่แน่น
อืม
แม่น้อยกลับกล้อง
ทำทำอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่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 
เอานอนนอนโทรศัพท์ต้องนอนนะจ๊ะ ไม่ใช่คนนอนลงนะโทรศัพท์ต้องนอน
ทำยังไงนะ
ไม่ไม่ไม่ตรงอย่างนี้นะพี่
กดกดกล้อง
เอาอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
เอาแบบไหน
เห็นไหมเห็น
พากันเมื่อบางเมื่อใดเนี่ย
เออเอาจังสี่ก็ได้
เรียนตาย
นี่นี่แม่มาจากจังสี่ก็ได้แม่นบ่พี่เจี๊ยบจังสี่เห็นแม่นบ่
เห็นบ่
เห็นไหม
ทำไมไม่พากันใส่แมสไปอุ้มหลานหนูอ่ะ
อ้า
อ่าตอนแรกก็เตรียมไว้ไม่ไม่มาถึงก็ล้างเท้าล้างมือล้างทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรา
ใคร
แม่น้อยมานี่
เราก็ save
ใคร
เรา save ตัวเองอยู่แล้วค่ะก่อนที่จะมาหาหลาน
โอ้ยอีแม่ข่อยพูดนะ
แท็ก แท็กซี่ยังไม่นั่งเลยนะคะที่รักอืม
มืดจังเลยเออ
มืดไหมแม่นก
เอาแม่น้อยนั่ง
อึ๊บ
ถ้าแม่อาจสิมืดแต่ว่าของพี่เจี๊ยบนะชัด
กับไก่ธรรมดาบ่ได้บ่
ไม่ได้
มันสิหนีบซีนแม่
อืม
มันสิถือสิ้น
อันแค่ชิ้นแบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้ ที่แรกน่ะบอกกล้า
สิ้น
มันจะหนีบซีน
เตอร์เนี่ยใส่ซับอินเตอร์นาริตาอีหลาอีหลาก็เป็นหมาครับแท้
โอ้ยเป็นยังว่าแม่นกพูดนะ
เดี๋ยวก่อน
แก้มเป็นเขาแล้ว
อย่างนอนได้น่ะ
ย่าน้อยก็เดี๋ยวไม่กี่เดือนก็จะได้ไปเลี้ยงน้องนาริตะแล้ว
จ้า จ้า จะไปเป็นคนสวน
แม่เราสิไปปลูกผักปลูกหญ้า
สรุปจะเอาตำแหน่งไหนจะไปเลี้ยงหลานหรือจะ
เออเอา
ทุกตำแหน่ง
เป็นคนสวน
เอาทุกตำแหน่งจ้า
ควบสองตำแหน่งเลยเหรอ
จ้าควบสองตำแหน่งเลยจ้ะตำแหน่งไหนบ้างก็สุบเลยจ้ะ
ว่างๆก็สิให้เป็นแอดมินซอยขายของ
แพ็คของ
ต้องหัดทำนะจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน หลังจากเกษียณน่ะ
เลย
มันไม่อย่างเห็นมันฟุ้งซ่านได้คนน่ะ
บางคนน่ะเกษียณก็ไม่ได้ฟุ้งซ่านนะค
เอาแม่น้อย
อ่
ะ
เอามาใกล้
า
เขา
ใกล้
เห็นพอเขาอุ้มทายไหมพ่อคือหนังหัวคือเถลอจังสั่นแล้วก็มัดไหหลานข่อยจังสั่น
ใกล้น้อง
มานั่นนั่น
บ่บ่แน่นแม่บ่แน่น
บ่แน่นบ่แน่นจ้ะ
อืม
คือจังแน่นซื่อๆแต่บ่แน่น
ไรผมนี่เต็มไปหมดเลยแม่นกดูเหมือนในนั้นน่ะเหมือนกับไม่มีคิดว่าหัวล้าน และคิดว่าผมไม่ดกแต่ที่ไหนได้ผมดกเส้นเล็กอืม
ผมดก แล้วก็ไล่ผมมาเต็ม
อืม
นี่ไงไล่ผม
ค่ะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้คิ้วก็สวย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวมันก็เหมือนกับหญ้าที่อุ้มนั่นแหละ
เพอร์เฟก
อ่า
ไม่ต้องอิจฉา
นะลูกนะ
อีหลาสุขภาพแข็งแรงนะคะหนู
เฮ็ด เฮียอันข้างเบิดละพี่
เอานะ
ว่าอยากกินแล้วนะอิ่มแหละ
ย่าก็ไม่ได้บ่นย่าแค่ไม่มอง
อิ่มแล้วนี่
บอกมาบอกมาแล้วสิหาย
เอ
ไม่ต้องให้หรอก
คิดถึงอ่ะอ่ะหนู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 อ่ะหนูยิ้มให้ย่าหน่อยลูกยิ้มให้ย่าหน่อยเร็วๆ
อย่าให้เด้อคนทางนี้สิให้นำเด้อ
สวัสดีค่ะ
จะเอ๊ะ
เด็กน้อย
จะเอ๊ะจะเอ๊ะ
อืม นี่ย่าย่าย่าน้อยย่าน้อยเขาย่าน้อย
เขาเขาเป็นเจแล้วนี่เขาเป็นเจแล้วนี่
ย่าน้อยก็มาผูก
อ่ะยิ้มหวานให้ย่าหน่อยค่ะถามย่าดิเอาม้อยม้อยย่าเร็วๆม้อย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 ย่าเร็วๆม้อยม้อย
เอ๊ะ ไม่ไม
ไม่ไม่ไม่
้
พอพะแนงภาพบอกภาษาฟินแลนด์เออสันดอกพักกันเบ้าโลดแต่ฉันบ่รู้เรื่องนี่สันดอก
โอ้โหตัวภาษาที่บ่ได้ใส่ประจำ
อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะอะจ๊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 ะอะจ๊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 ะ
แล้วเธอได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ฟินแลนด์เด้
ใช่อนาคตเป็นอยู่แล้วเอาเลย
จะไปหาอาโซเฟียอาซันตุเหรอลูก
ส่งอยู่แล้ว เออเออไปหาแบบโอ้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 เอาใส่ถุงเท้าหน่อยใส่
อยากนอนแล้ว
งอแงแล้วไม่อยากมองกล้องแล้ว
ถุงเท้า
อยากนอน เนี่ย เดี๋ยวมาวิธีนอนของนาง
อ่าอ่าอ่าเอาโอเคเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาเดี๋ยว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 
ต้องเอา ต้องเอานอน
ย่าน้อยย่าแก้วตัวเนาะ
เดี๋ยว อืม
จ้า
เดี๋ยว
ป้าเจี๊ยบลุงเอก
ป้าเจี๊ยบ
อืม
ป้าเจี๊ยบจะมาย่อมไม่ไม่เป็นป้าอยากสาวเป็นพี่เจี๊ยบน้องสีเหมือนเดิม
เอานอนอย่างเงี้ย
มามามาไปมา
เบิ่งรถแม่นกเป็นตาอ่อนซ้อนก็อย่างนี้
ขอเป็น เป็นพี่ของน้องสีเนี่ยแหละ
เอาขวดนมมาให้
มาเลี้ยงเอาไม่ได้ก็ไป
ค่ะ จ้าลูกจ้ะ
อันหนึ่ง
ไปเบิ่งหลาน
อ้า
อันน่ะ
จ้ะ
วเอาขวดนมมาให้ค่ะ
คุณน่ะเบิ่งรถ
ไปอืม
โอ้ ย่ำใดสิได้เมื่ออุ้มหลานซ้อนให้บ้านในเมืองเขาเลยได้อุ้มก่อนหรอก
อืมหลงเลยแหละแม่นกเอ้ยเขาเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่แบบว่าไม่งอแงใครอุ้มก็ได้ดูซิรู้จักฝากเนื้อฝากตัวอืม
ไป หมดเลย
ใช่ไหมลูก
ขนาดไม่
แค่หอมว่าแพ้เปิดลูกนะแพ้เปิดลูกนะคันว่าเหม็นๆหอมกินเหนียวลูกนี่สิหอมไปหมดเลยเด้
ขนาดไม่เคยเห็น
อื
โอ้ยเบิ่งเพิ่นกอดขวดนม
ม โอ้ยตูดตูดก็หอมได้อืมป้าแก้วอะนะสมัยนั้นน่ะลูกแพมเพิร์สบายบายที่รัก
ค่ะสวัสดีค่ะ